ไม่ได้เจอกันนานครับอันนี้ มาเปิดตัวตำนานบัว <laughs> บัวฝรั่ง จำนวนเยอะ ให้ดูภาพคร่าวๆก่อนนะครับวันนี้ให้ดูภาพคร่าวๆก่อน เดี๋ยวมาลงรายละเอียดให้ มีเรื่องราวเยอะฮะหายไป หลายเดือน ตอนนี้ผลงานเยอะครับ วันนี้มาเปิดตัวบัวฝรั่งครับ เยอะ เยอะมาก นะฮะเยอะมาก อันนี้ให้ชมบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ทั่วๆไปของสวนบัวใหม่ของเรา นะฮะ มีทั้งงานประติมากรรม และก็มีบัว หลากหลายเลย นะหลากหลายเลย บัวเยอะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ เรื่อยๆครับ และก็วิธีรักษา วิธีขยายพันธุ์ นะฮะ อันนี้ให้ดูภาพรวมก่อนเดี๋ยวเราลงรายละเอียดให้ นะฮะ อันนี้เง่า บัวฝรั่ง เหลือจากการแต่งปลูกแล้วฮะเอามาแช่น้ำไว้ วิมลรัตน์ครับ สวยสีชมพู อันนี้บัวลูกไม้ เป็นบัวผันนอก บัวลูกไม้ นะ บัวลูกไม้เป็นบัวผันนอกนะฮะอันนี้ ขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อหรือผสมเม็ด บรรยากาศภาพบัวฝรั่งนะครับ เยอะเลย หายหน้าหายตาไป 4-5 เดือน <laughs> มาซุ่มทำตัวนี้ นะฮะบัวฝรั่งทั้งนั้นเลย ขอนไม้ขนาดใหญ่ ตำนานบัวชาวดิน บรรยากาศสุดๆ เหลืองโจอี้ ธรรมจริยา นะธรรมจริยา อันนี้ พิสโก ครับ มาดูมุมใหม่ นะฮะ ตำนานบัวชาวดิน นะครับ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก อันนี้เหลืองโจอี้